พลอยก็มีแผนที่จะจัดฟันใสด้วย Invisalign ที่ SmileBox นะคะ คุณหมอก็คือเก่งมากๆ ประทับใจมากค่ะ สวัสดีค่ะพลอยนะคะ หรือว่าที่ทุกคนรู้จักกันก็คือ ดี เจ Pixzy ค่ะ ในตอนนี้นะคะพลอยก็มีแผนที่จะจัดฟันใสนะคะ คือด้วยอาชีพพลอยอะเวลาทำงานเนี่ยมันจะแบบใส่เป็นเหล็กอะไม่ได้ดังนั้นพลอยก็เลยจะทำการจัดฟันใสด้วย Invisalign ค่ะ ก็หลังจากที่พลอยได้เข้ามาปรึกษาคุณหมอ คุณหมอก็คือเก่งมากๆ รู้เลยว่าแบบตรงนี้นะมีปัญหาตรงนี้แล้วคุณหมอก็จะได้แก้ให้ตรงจุดค่ะ ที่พลอยเลือกเข้ามาที่ SmileBox นะคะ ก็อันดับแรกเลยพลอยบอกเลยว่าเดินทางสะดวกมาก แล้วก็ด้วยคุณหมอที่นี่คือมีประสบการณ์เชี่ยวชาญชำนาญในด้านฟันมาก ๆ เลยค่ะ ที่ SmileBox เนี่ยไม่มีใครที่ไม่รู้จักแน่นอนค่ะ การันตีดีขนาดนี้ทั้งโซเชียลทั้งอะไรเยอะแยะมากมาย บอกเลยว่าทุกคนเป็นที่รู้จักและหมอเก่งมากๆค่ะ ค่ะบอกเลยว่าที่ SmileBox อะเป็นคลินิกทำฟันที่พลอยรู้สึกแบบสบายใจทุกครั้งที่ได้เข้ามาเลยค่ะ เพราะว่าตั้งแต่วันแรกที่ได้เข้ามาปรึกษาคุณหมอเนี่ยคุณหมอให้ความประทับใจกับพลอยในหลาย ๆ ด้านเลย แล้วก็ตอนนี้ตื่นเต้นมากที่เตรียมตัวจะรอใส่เครื่องมือจัดฟันใสครั้งแรกค่ะ